สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพบกับผมกบบางซี DIY ครับเมื่อนี้ได้รับภารกิจอันใหญ่หลวง อันนี้คืออาวุธประจำกายครับ ปืนแรงดันสูง ผู้ใดที่เคยเบิ่งในช่องกบบางซี DIY ครับจะได้เห็นคลิป คลิปที่พาพี่น้องเฮ็ดปืนอัดน้ำปืนอัดลมแรงดันสูงครับพี่น้องไม่ใช่ยิ่งชักโครกยิ่งห้องน้ำเวลามันตันครับพี่น้องมีเกวัดกลับไปดูได้ อ่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งวันนี้เขาสิเฮ็ดแค่ห้องเดียวก่อนครับคันห้องนี้ลงกันน่าจะลงหมดสู้ห้องเลย
เออช่างตามหา
ฮะ ฮะ
ความว่าได้เอาไปไหม
เอาไฟอยู่ในห้องผม
เออช่างตามหาไม่เจอ
แน่ห้องนี้ห้องที่ตันก่อนเพื่อนเนาะผ้าเหรอสองชั้นเลยนะโอ้มีข้างในอีกเหรออุ้ยอุดไปก่อนพี่น้องเลียวเห็นปะเดี๋ยวจะเติมลมเข้าไปประมาณห้าบาร์ <laughs> จะลงบ่หกบาร์ไปเลยแน่นๆ
ต้องลุ้น
หกบาร์ไปเลยแน่นๆ
อยู่ไม่อยู่
ใช่จะลงไม่ลง
ถ้าลงก็จบถ้าไม่ไม่ลงมันก็เจ็บ
<laughs> เราเนี่ยเจ็บ <laughs> หนึ่งสองขออีกรอบเอาผ้าพื้นใหม่เราจะผ้าปิดไว้กันกระเด็นกันน้ำขี้กระเด็นนะครับเติมลมเข้าไปปิดวาล์วหกบาร์ไปเลยหนึ่งสองสะใจ
กลิ่นมาเลยนะ
ปิดไว้ไหน เสียงสะใจจริงๆอีกสักรอบก่อน สักสิบรอบ นี่มัน แน่นหนามากเลยนะ มันเศษอาหารอุดตัน หนึ่งสอง หนึ่งสอง อยู่ได้อยู่ไป เราก็จะกระแทกไปทีละหน่อยทีละหน่อยเราก็หลุด <laughs> ไม่หลุดเราก็เหนื่อย กระจุยกระจาย ไม่ใช่ห้องจ่ายชาติท่วมแล้ว <laughs> อ๋อผีน้อยนี่หว่า ผีน้อย มาช่วยทำห้องน้ำก่อน มา มาดูห้องน้ำ ไม่เอาผีกลัวขี้นี่หว่า <laughs> หลังจากที่เขาใส่ปืนยิงครับพี่น้องแผนแรกบ่ได้ผลยิงบ่ลงเอาเลยแผนสองครับใส่สายลมดันเข้าไปในหูปล่อยแง่ลงไปเลยให้มันดันเศษอาหารออกมาเนาะแล้วก็รับชมกันพี่น้องก็คือ เปิดเลยแผนที่สองครับรอบที่สามรอบที่สี่รอบที่สี่ละ นี่ มียาคัดเป็นบัตรอะ คัดเป็นบัตรก็มีไหม นี่ครับเศษ จบครับพี่น้องหลังจากเข้า ตะเศร้ามาเลย ยิงปืนล่มแล้วก็แล้วเฮ็ดหยังแล้วก็แล้วบ่ลงในที่สุดเราก็ต้องมาขุดหลังห้องครับ ขุดหลังห้องเพื่อหาท่อ เจาะท่อทะลวงครับเรียบร้อย บ่ ยากเกินความสามารถแต่ว่าหั้ง เมื่อยเลย เราเลยต่อท่อไว้เพื่อ
บอกได้เกมมันไหล
อ่า กินขี้ไปหลายอึกครับ กินขี้ไปหลายอึก เนี่ยเราก็เลยต่อต่อท่อไปจั่งซี้เพื่อให้มันมีอากาศ เราก็ยิงอัดเนาะ
ส่ง
มื้ออื่นค่อยปิดครับ จบเกม จบครับพี่น้อง กบเมืองศรี DIY จัดให้
ได้ นี่
ได้หมด เรียนขี่มือมืดมือครับ เอา เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง รอเบิ่งคลิปต่อไปเที่ยมีห้องใดตัน แต่ก็สิบ่ตันแล้วเนาะ เพราะว่าคันตันนี่บัดนี้ก็คือสิ โอ้
วันแต่ละวันมันต้องลง
เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ บายครับ